ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมทั้งหมอเมือง หมอพื้นบ้าน สามจุดห้าจุดสาม ส่งเสริม ปลูกฝัง และพัฒนาจิตสำนึก ด้านคุณธรรม จริยธรรม แก่เด็ก เยาวชน ประชาชน โดยให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่น และแก้ไขปัญหาชุมชนมากขึ้น สามจุดห้าจุดสี่ ส่งเสริมบทบาทสตรีโดยผ่านเครือข่ายองค์กรสตรีทั้งจังหวัด สามจุดห้าจุดห้า ส่งเสริมการสร้างความเป็นธรรมในสังคม การสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชน เพื่อให้ปฏิบัติตามระเบียบและข้อบังคับของกฎหมาย สี่ นโยบายด้านการพัฒนาการเมืองและการบริหาร การเมืองและการบริหารเป็นสิ่งที่ต้องมีการบริหารจัดการให้เกิดความสมดุลในองค์กร และให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ จึงจะทำให้องค์กรสามารถดำเนินการพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล สามารถดำเนินการพัฒนาให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ และตอบสนองได้อย่างตรงเป้าหมาย ตามความต้องการของประชาชน โดยดิฉันได้กำหนดนโยบายการพัฒนาการเมืองและการบริหาร โดยจะดำเนินการดังนี้ สี่จุดหนึ่ง ส่งเสริมประชาธิปไตย ความเสมอภาค และสิทธิเสรีภาพของประชาชน สี่จุดสอง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาและการบริหารงานของท้องถิ่น สี่จุดสาม พัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะ เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งจัดสวัสดิการให้แก่บุคลากรอย่างทั่วถึง สี่จุดสี่ ส่งเสริมการสร้างระบบการบริหารกิจการบ้านเมืองและสังคมที่ดี สี่จุดห้า ปรับปรุงและพัฒนาการจัดเก็บรายได้ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดให้มีประสิทธิภาพ สี่จุดหก การบริหารงานที่เน้นความโปร่งใส ตรวจสอบได้ กระจายอำนาจการตัดสินใจและทำงานเป็นทีม สี่จุดเจ็ด จัดทำแผนพัฒนาให้สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการของชุมชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยจัดทำโครงการ อบจ.เชิงรุก หรือ อบจ.สัญจร โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นศูนย์กลางการประสานงาน ประสานแผน ประสานการพัฒนาในทุกภาคส่วน ทั้งในส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง สี่จุดแปด จัดให้มีศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ เพื่อช่วยเหลือประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยการจัดให้มีศูนย์เครือข่ายเพื่อการแก้ไขปัญหาและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นหรือเชียงรายคลินิกเซ็นเตอร์ เพื่อรับฟังปัญหาความต้องการ อันจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงที สี่จุดเก้า ส่งเสริมและฟื้นฟูกิจกรรมกลุ่มมวลชนต่างๆ เพื่อสนองต่อนโยบายปลองดอง ความสามัคคีในหมู่ประชาชน โดยการฟื้นฟูกิจการลูกเสือชาวบ้าน และส่งเสริมกิจกรรมเพื่อประชาธิปไตย ห้า นโยบายด้านการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยว จังหวัดเชียงราย เป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่เหนือสุดของประเทศไทย มีสภาพภูมิอากาศที่เย็นสบาย เป็นจังหวัดที่คนส่วนใหญ่ของประเทศ รวมถึงชาวต่างชาติต้องการที่จะมาเยือน การพัฒนาพื้นที่เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงการปรับภูมิทัศน์ให้สวยงาม จึงเป็นหัวใจสำคัญที่จะต้องเร่งรัดดำเนินการ ซึ่งดิฉันมีแนวทางในการในการดำเนินการดังนี้ ห้าจุดหนึ่ง ส่งเสริมให้จังหวัดเชียงรายเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวภาคเหนือ เปิดประตูสู่อาเซียน ห้าจุดสอง ส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงเกษตร เชิงธรรมชาติ เชิงวัฒนธรรมให้เป็นที่แพร่หลาย ห้าจุดสาม พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่มีอยู่เดิมให้ดีขึ้น และวางแผนพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ เพื่อยกระดับการท่องเที่ยว เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพ สู่ประชาชนในท้องถิ่น ห้าจุดสี่ พัฒนาระบบสาธารณูปโภค โครงสร้างพื้นฐานที่เกินศักยภาพของเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบล ทั้งระบบถนน ไฟฟ้า ประปา และแหล่งน้ำให้มีมาตรฐาน รองรับการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานในการพัฒนาด้านอื่นๆไปพร้อมกัน หก นโยบายด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น แหล่งน้ำ ภูมิอากาศ พื้นดิน และป่าไม้ เป็นสิ่งสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตของมนุษย์ในทุกชุมชน ท้องถิ่น ถ้าชุมชนมีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดี อุดมสมบูรณ์ รวมถึง มีการบริหารจัดการที่ถูกต้อง ก็จะทำให้ชุมชนสามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุข มีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ มีสภาพภูมิอากาศที่ดี ไม่มีปัญหามลภาวะเป็นพิษ และลดปัญหาภาวะโลกร้อน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดิฉันต้องการให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนกับพี่น้องประชาชน จึงได้กำหนดนโยบายพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดังนี้ หกจุดหนึ่ง ส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาวิจัย และพัฒนาเชิงปฏิบัติการ ในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมีแนวทางดังนี้ หกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง การศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดการขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลรวม และร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อื่นๆ ในการแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล หกจุดหนึ่งจุดสอง การศึกษาข้อมูลสารสนเทศด้านสิ่งแวดล้อม รวมถึงการศึกษาข้อมูลความเป็นไปได้ในการที่จะใช้พลังงานทดแทน หกจุดหนึ่งจุดสาม สร้างจิตสำนึกและความตระหนักให้แก่ประชาชน ในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้เกิดประโยชน์สูงสุดและคุ้มค่า หกจุดสอง บำบัดและฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตลอดถึงดำเนินกิจกรรมตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หกจุดสาม ก่อสร้างฝายชะลอน้ำ สนับสนุนและส่งเสริมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ให้มีส่วนร่วมในการก่อสร้างฝายชะลอน้ำ เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ทำให้ผืนป่าชุ่มชื้น หกจุดสี่ ปรับปรุงและพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร โดยการซ่อมแซมและก่อสร้างเหมืองฝาย ขุดลอกคูคลองเพื่อเก็บกักน้ำ และเจาะบ่อบาดาลเพื่อการเกษตรให้ครอบคลุมในทุกพื้นที่ หกจุดห้า ปรับปรุงและพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค โดยการเจาะบาดาล เพื่อการอุปโภคบริโภคอย่างทั่วถึง หกจุดหก แก้ไขปัญหาเรื่องหมอกควัน ด้วยการลดการเผาไหม้ของเศษไม้หรือวัสดุเหลือใช้จากการเกษตร เช่นฟางข้าว ซังข้าวโพด ด้วยการส่งเสริมให้นำวัสดุดังกล่าวมาทำเป็นปุ๋ยหมัก โดยจัดหาผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ เรื่องการทำปุ๋ยหมักมาให้ความรู้แก่ประชาชน ซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหามลภาวะอย่างยั่งยืน หกจุดเจ็ด ปรับปรุงและพัฒนาแม่น้ำสายหลักของจังหวัด โดยการบริหารจัดการให้เป็นระบบ โดยป้องกันปัญหาน้ำท่วม และน้ำมีและมีน้ำพอเพียงในฤดูแล้ง เจ็ด ปัญหาการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และการบริหารภายในองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ในการที่จะทำให้การบริหารงานระหว่างภาครัฐและเอกชน ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ บุคลากรของภาครัฐควรที่จะมีความรู้ความสามารถที่เท่าเทียม หรือมากกว่าภาคเอกชน รวมไปถึงความพร้อมทางด้านต่างๆ เช่น เครื่องมือและอุปกรณ์การให้บริการประชาชน เป็นต้น เพื่อที่จะสามารถประสานงานและสนองตอบต่อความต้องการของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันท่วงที โดยมีแนวทางการดำเนินการดังนี้ เจ็ดจุดหนึ่ง ส่งเสริมการจัดอบรมบุคลากรทั้งในส่วนของภาครัฐและเอกชน ในด้านที่จะช่วยส่งเสริมการพัฒนานโยบายด้านอื่นๆ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการให้บริการ และประสานงานในการให้บริการประชาชน และเพื่อเตรียมความพร้อมในการวางนโยบายต่อไปในอนาคต เจ็ดจุดสอง พัฒนาช่องทางในการให้บริการและประสานงานระหว่างหน่วยงานภาครัฐที่อยู่ภายใต้การบริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการบริการได้ง่ายและรวดเร็วยิ่งขึ้น เจ็ดจุดสาม ส่งเสริมให้มีการจัดสรรงบประมาณ เพื่อการพัฒนาด้านเครื่องมือและระบบการทำงานทั้งทางด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย เพื่อให้พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลง เจ็ดจุดสี่ ส่งเสริมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงธรรมเนียมปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ภาครัฐ ให้มีความเหมาะสมต่อความต้องการของประชาชนที่เปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะของสังคม ทั้งระดับประเทศและระดับโลก ที่จะต้องรวดเร็ว ฉับไว ชัดเจน มีประสิทธิภาพและโปร่งใส เจ็ดจุดห้า มุ่งเน้นให้เกิดการแก้ไขปัญหาและพัฒนาท้องถิ่น จากความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน มากกว่าการจัดการจากภาครัฐเพียงอย่างเดียว ตามนโยบายที่ได้แถลงไปแล้วนั้น เป็นการกำหนดเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นการเปิดประตูสู่อาเซียน และเป็นนโยบายที่ตั้งอยู่บนบนพื้นฐานของความเป็นจริง สามารถดำเนินการให้เป็นรูปธรรมได้ โดยจะปรับปรุงแผนพัฒนาให้สอดคล้องกับสภาวะการที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่วงเวลา เพื่อให้การพัฒนาจังหวัดเชียงรายเติบโตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ซึ่งดิฉันจะได้ดำเนินการให้เกิดผลอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย จึงขอความร่วมมือจากประธานสภาและสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน และทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้ให้การสนับสนุน เพื่อให้การทำงานบรรลุวัตถุประสงค์ตามนโยบายที่แถลงไว้ต่อไป ขอขอบคุณค่ะ นางสลักจิตติยไพรัช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย